จงหาพจน์ที่ ยี่สิบห้า ของลำดับเลขคณิต ที่มี เอ สาม เท่ากับ ยี่สิบ และ เอ เจ็ด เท่ากับ สามสิบสอง จากตรงนี้นะ เราก็ต้องมารู้จักลำดับเลขคณิตก่อนว่าลำดับเลขคณิตคืออะไร แล้วพจน์ที่ ยี่สิบห้า คืออะไร ลำดับเลขคณิต ลำดับเลขคณิต คือลำดับที่มีผลต่างที่ได้จากการนำพจน์ที่ n บวกหนึ่ง ลบด้วยพจน์ที่ n แล้วมีค่าคงตัวเสมอ ทีนี้จะมายกตัวอย่าง บางคนฟังนิยามอาจจะไม่เข้าใจ ถ้าพี่มีข้อมูลอยู่คือ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อีกอันนึงเป็น แปดสิบห้า แปดสิบ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบ หกสิบห้า อันนึงเป็น อ่ะ จากสามอันนี้ เราดูลำดับอันนี้ว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไง สิบไปยี่สิบ ก็คือ บวกสิบใช่ไหมคะ สิบไปยี่สิบบวกสิบ ยี่สิบไปสามสิบบวกสิบ สามสิบไปสี่สิบบวกสิบ สี่สิบไปห้าสิบบวกสิบ เราจะเห็นว่าข้อเนี้ยความสัมพันธ์ของมันคือบวกสิบ ส่วนอันนี้แปดห้าไปแปดสิบ ลบห้า แปดสิบไปเจ็ดห้า ก็ลบห้า เจ็ดห้าไปเจ็ดสิบ ลบห้า เจ็ดสิบไปหกห้าก็ลบห้า มาดูอันล่างสุด สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด แปดสิบเอ็ด สองร้อยสี่สิบสาม มันยังไง สามไปเก้าทำไงคะ คูณสาม เก้าไปยี่สิบเจ็ด คูณสาม ยี่สิบเจ็ดไปแปดสิบเอ็ด คูณสาม แปดสิบเอ็ดไปสองร้อยสี่สิบสาม ก็คูณสาม เห็นไหมว่าทุกอันอะ มันจะมีความสัมพันธ์เป็นเลขคงตัวเสมอ แต่ถามว่าอันไหนเป็นลำดับเลขคณิต ลำดับเลขคณิตจะต้องเป็นการบวกหรือลบเท่านั้น ฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่ลำดับเลขคณิต เพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายคูณ คูณหรือหารก็ตามแต่จะเป็นลำดับเลขาคณิต ฉะนั้นตัดทิ้งไป อันนี้เป็นลำดับเลขาคณิต ลำดับเลขคณิตก็คือแค่สองอันนี้ เพราะต้องเป็นบวกหรือลบ ซึ่งค่า มันจะแตกต่างกันเท่าๆกันหมด เราเรียกตรงนี้ว่า d ผลต่างร่วม นี่นะ เราจะเรียกว่าผลต่างร่วม ลำดับเลขคณิตจะต้องบวกหรือลบเท่านั้น ซึ่งลำดับเลขคณิตจะมีสูตรอยู่ว่า a n เท่ากับ a หนึ่ง บวกกับ n ลบหนึ่งคูณ d สูตรนี้คืออะไร เราจะอ่าน เอ เอ็น ว่าพจน์ที่ n หรือพจน์ทั่วไปของลำดับ เอ หนึ่ง คือพจน์ที่หนึ่ง d ก็คือผลต่างร่วม สมมุติพี่บอกว่าหาพจน์ที่ห้าสิบ พจน์ที่ห้าสิบก็จะเป็น a ห้าสิบ เท่ากับ a หนึ่ง บวก สี่สิบเก้า d อย่างนี้ โอเค รู้จักสูตร รู้จักความหมายแล้วก็มาเริ่มกันข้อเจ็ด จงหาพจน์ที่ยี่สิบห้าของลำดับเลขคณิตที่มี เอ สาม เท่ากับยี่สิบ และ เอ เจ็ด เท่ากับสามสิบสอง นะ ก่อนอื่นขึ้นสูตรเลย เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d จากข้อมูลที่เขาให้มาคือ เอ สาม เท่ากับยี่สิบ และ เอ เจ็ด เท่ากับสามสิบสอง แล้วก็เขียน เอ สาม เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง ก็เป็น สอง ดี เอ เจ็ด ก็เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก หก ดี พี่ให้อันนี้เป็นสมการที่หนึ่ง ส่วนอันนี้เป็นสมการที่สอง พี่บอกว่าให้เอา สอง ลบหนึ่ง ได้ออกมาเป็นอะไรคะ เอ เจ็ด ลบ เอ สาม เอ หนึ่ง ก็ตัดกันหมด เอ เจ็ด ลบ เอ สาม เท่ากับ สี่ ดี เราจะได้ออกมาว่าอะไร เอ เจ็ด คือ สามสิบสอง ลบ เอ สาม เอ สาม คือ ยี่สิบ เท่ากับ สี่ ดี ซึ่งตรงนี้ลบกันจะได้เป็น สิบสอง เท่ากับ สี่ ดี จากตรงนี้เราจะรู้อะไร เราก็จะได้ออกมาว่า d ของเราเนี่ยเท่ากับ สาม แล้วจากสมการหนึ่งเมื่อกี้นะ สมการหนึ่งคือตรงนี้ เอ สาม เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สอง ดี เขียนอีกรอบ นี่สมการหนึ่งนะ เอ สาม เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สอง ดี เอ สาม ที่โจทย์ให้มา เอ สาม โจทย์บอกว่าเท่ากับ ยี่สิบ เอ หนึ่ง เรายังไม่รู้ บวกกับ สอง d คือ สาม ที่เราหาได้ คูณ สาม เราก็จะได้ค่า เอ หนึ่ง ออกมาใช่ไหม เอ หนึ่ง ของเราจะเท่ากับ ยี่สิบ ลบ หก เอ หนึ่ง ได้เป็น สิบสี่ ทีนี้เราก็จะได้ออกมาทั้งค่า d แล้วก็ค่า เอ หนึ่ง เรียบร้อยแล้ว ข้อมูลเราก็เพียงพอแล้วนะสำหรับการหา เอ ยี่สิบห้า หรือพจน์ที่ ยี่สิบห้า อ่ะ ตรงนี้จดให้เสร็จ โอเคนะ ทีนี้ พจน์ที่ยี่สิบห้าใช่ไหมคะ เราก็เขียน a ยี่สิบห้า เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งก็จะเป็น ยี่สิบสี่ d a หนึ่งคือ สิบสี่ บวก ยี่สิบสี่ d คือ d คือสาม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาว่า a ยี่สิบห้าเท่ากับ สิบสี่ บวกกับ เจ็ดสิบสอง ซึ่งเท่ากับ แปดสิบหก ก็จะได้ออกมาว่า เพราะฉะนั้นพจน์ที่ ยี่สิบห้า คือ แปดสิบหก ก็ได้คำตอบแล้ว นี่นะก็คือเขาให้เราหาพจน์ที่ ยี่สิบห้า เราให้ a สาม กับ a เจ็ด มา สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร เราต้องเอา a สาม กับ a เจ็ด อะมาทำอะไรกันก็ได้ ให้ เพื่อที่เราจะหาค่า a หนึ่ง กับ d ออกมานะ แล้วพอเราได้ a หนึ่ง กับ d ออกมา เราก็มาแทนจาก a ยี่สิบห้า ก็จะได้ออกมาว่าค่า a ยี่สิบห้า เนี่ย จริงๆแล้วมันเท่ากับเท่าไหร่ นี่นะ ทวนอีกรอบก็คือ an เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d a สาม ที่เขาให้มาก็เลยเขียนเป็น a สาม เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งก็เหลือ สอง d a เจ็ด ก็เท่ากับ a หนึ่งบวก หก d ให้อันแรกเป็นสมการที่หนึ่ง และอันนี้เป็นสมการที่สอง นำสองลบหนึ่งก็จะเหลืออะไร ซ้ายลบซ้าย a เจ็ดลบ a สาม a หนึ่งก็หายไป เท่ากับ สี่ d a เจ็ด คือ สามสิบสอง ลบ a สาม คือ ยี่สิบ เท่ากับ สี่ d ก็เป็น สิบสอง เท่ากับ สี่ d จากตรงนี้ก็ได้ออกมาว่า d เท่ากับ สาม ก็จากเมื่อกี้ a สาม เท่ากับ a หนึ่งบวก สอง d a สาม โจทย์ให้มาว่าเท่ากับ ยี่สิบ เราก็ได้แทนเข้าไปว่าเป็น ยี่สิบ เท่ากับ a หนึ่งบวก สอง d เป็น สาม ก็จะได้ค่า a หนึ่งออกมาว่า สิบสี่ ทีนี้เราก็จะได้ออกมาแล้วทั้งค่า a หนึ่งแล้วก็ค่า d แล้วก็เอามาแทนใน a ยี่สิบห้า ว่า a ยี่สิบห้า เนี่ยเท่ากับ a หนึ่งบวก ยี่สิบสี่ d แล้วก็เอา a หนึ่งกับ d แทนลงไป แล้วก็คิดเลขออกมา ก็จะได้ a ยี่สิบห้า เป็นคำตอบว่าพจน์ที่ ยี่สิบห้า ของเราคือ แปดสิบหก ค่ะ เคลียร์นะ